คบกับแฟนค่ะ แล้วก็แฟนพลาดทำผู้หญิงท้อง
อืม
มีช่วงหนึ่งที่เขาไปเที่ยว แล้วก็มีเพื่อนของเขาอะนะคะ แนะนำผู้หญิงคนนึงให้ ซึ่งเป็นเพื่อนของเขาเหมือนกันอะไรเงี้ย สิ่งที่พลาดก็คือหมายถึงว่าเมาแล้วก็ไปมีอะไรกับผู้หญิงคนนั้น
อืม
แต่สิ่งที่มันหนักนะตอนนี้เลยก็คือเด็กอะค่ะคลอดแล้วเขาเหมือนกับซื้อบ้านให้ แล้วก็ให้ผู้หญิงคนนั้นกับเด็กไปอยู่ เพราะว่าเขาสงสารเด็กอะไรอย่างเงี้ย มันสามารถที่จะไปกันต่อได้ไหม หรือว่าแบบมันเป็นสิ่งที่แบบไม่ควรที่จะไปต่อเลยอะ คบกับแฟนมาก็ประมาณสามปีค่ะ ก็มั่นใจแล้วแหละว่าคนนี้ก็คือจะแบบแต่งงานวางแผนครอบครัวด้วยกัน แต่คือความที่ลิสาอยากมีน้องอยู่แล้วเขาก็อยากมีอยู่แล้ว
อืม
ก็พยายามแต่ว่าโดยวิธีธรรมชาติก็ยังไม่มีสักทีผ่านมาจนสามปีอะค่ะ
อืม
ก็ยังไม่มีด้วยความที่เข้าใจผิดกันแล้วก็ทะเลาะกันบ่อยช่วงหนึ่งอะนะคะ
อือฮึ
แต่ก็ไม่ได้หายจากกันไปไหนอะนะคะ แต่ว่ามีช่วงหนึ่งที่เขาไปเที่ยวแล้วก็มีเพื่อนของเขาอะนะคะ แนะนำผู้หญิงคนนึงให้เหมือนกับว่าแบบคุยกับผู้หญิงคนนี้สิซึ่งเป็นเพื่อนของเขาเหมือนกันอะไรเงี้ย สิ่งที่พลาดก็คือหมายถึงว่าเมาแล้วก็ไปมีอะไรกับผู้หญิงคนนั้นแล้วก็พลาดทำเขาท้อง
อืม อือฮึ
ซึ่งเราไม่เคยรับรู้เรื่องนี้มาก่อนเลย ได้ประมาณสี่เดือนนะคะ เขาถึงมามาบอกกับเรา
แล้วยังอยู่ไหม?
แล้วก็สิ่งตอนนี้ก็ยังอยู่นะคะ
โอเค
สิ่งที่เขาจัดการเขาก็บอกกับเราตามตรงอะค่ะว่าแบบเออเขาอะพลาดทำผู้หญิงท้อง ซึ่งผู้หญิงคนนี้ก็คือไม่ได้คบกัน และสิ่งที่เขาบอกกับเราก็คือว่าเขาไม่ได้รับผิดชอบผู้หญิงนะ คือเขาจะรับผิดชอบแค่เด็กจ่ายค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าคลอด หรือว่าค่าฝากครรภ์ใดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
พอเวลามันผ่านมาถึงแม้เขาจะแบบเอออยู่กับเรา แต่ว่าเราก็มีแบบระแวงอยู่ตลอดเวลาว่าเออเขาจะแบบไปไหมหรือว่าแบบมีอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สิ่งที่มันหนักนะตอนนี้เลยก็คือเด็กอะค่ะพอแล้วสิ่งที่เขาทำก็คือว่าแบบเขาเหมือนกับซื้อบ้านให้แล้วก็ให้ผู้หญิงคนนั้นกับเด็กไปอยู่
แน่นอนอยู่แล้ว
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาสงสารเด็กอะไรอย่างเงี้ย คือไม่รู้ว่าตัวเองเห็นแก่ตัวหรือเปล่านะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าแบบเออทำไมต้องแบบทำให้เขาถึงขนาดนั้นด้วย เราไม่เห็นจะได้เลยด้วยความผิดหวังด้วยว่าแบบเอออยากมีลูกแต่ไม่มีนะ
อืม
หรือว่าแบบคุณสมหวังแล้วหรือเปล่าที่คุณมีลูกแล้วแล้วแบบแต่เรามีให้ไม่ได้อะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
สิ่งที่อยากปรึกษาค่ะก็อยากปรึกษาว่าเคสในกรณีแบบนี้ค่ะ มันสามารถที่จะไปกันต่อได้ไหมหรือว่าแบบมันเป็นสิ่งที่แบบไม่ควรที่จะไปต่อเลยอะ
ผมต้องบอกว่ามัน มันไม่มีถูกไม่มีผิดเนาะว่ามันควรตัดสินใจแบบไหน ขึ้นอยู่กับว่าถ้าเราตัดสินใจไปทางใดทางหนึ่งอะครับ เราสามารถรับผลที่มันเกิดขึ้นได้ไหม ถ้าคุณลิสาบอกว่างั้นฉันตัดสินใจเลิกกับคนคนนี้ เพื่อที่ว่าไม่ต้องมานั่งพัวพันกับเรื่องพวกนี้อีก คุณลิสาจะมานั่งเสียดายไหมว่าเฮ้ยเขาก็ดูแบบว่าปรับปรุงตัวเองนะ แล้วเขาก็รักเรานะ แล้วเราก็รักเขานะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเจอคนที่เข้ากับเราได้แบบนี้ไหม แล้วก็แบบเขาก็ดูเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ มีวุฒิภาวะในการจัดการปัญหาต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย แล้วเรารู้สึกว่าเราโอเคกับสิ่งนั้น อันนี้คือกรณีว่าถ้าเราเลิกไป เราจะเสียดายสิ่งต่างๆเหล่านี้ไหมที่เขามี
ถ้าตอบตามตรงก็เสียดายค่ะ
เสียดายอะไร
เสียดายในความที่แบบว่า คือตั้งใจไว้ว่ามีชีวิตครอบครัวกับคนนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ตั้งใจว่าจะมีชีวิตครอบครัวกับคนคนนี้ แค่นี้เองเหรอ
ใช่ค่ะ <chuckles>
อย่าลืมนะว่าการที่เราเลือกจะใช้ชีวิตลงหลักปักฐานกับใครสักคนหนึ่งอะครับ เราไม่ได้ได้แค่ข้อดีเขามานะครับ เราได้ข้อเสียเขามาเป็นแพ็กเกจด้วย
ค่ะ
มันได้มาทั้งตัวเขา
ค่ะ
ได้ทั้งสิ่งที่เราไม่ชอบด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้มันก็คงจะมีสิ่งที่เราไม่ชอบบ้าง แต่เป็นเรื่องที่เราโอเคเรารับได้
ค่ะ
แต่เรื่องที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ครับ มันเป็นสิ่งที่คุณลิสาไม่ชอบและคุณลิสารับไม่ได้ แล้วคิดว่าตัวเองจะทนกับเรื่องพวกนี้หรือยอมรับมันได้จริงๆหรอ
ค่ะ
คำว่ายอมรับได้นี้คือแบบถ้าเขาซื้อบ้านให้หลังนึง ซื้อรถให้คันนึง คือมันโอเคหรอ หรืออนาคตส่งลูกเรียนระดับเดียวกันอินเตอร์เหมือนกันน่ะ คนนั้นก็อินเตอร์ ลูกเราก็อินเตอร์ เราต้องมานั่งคิดว่าทำไมลูกเราไม่เรียนดีกว่า จะไปส่งลูกคนนั้นเรียนอินเตอร์ทำไม
ถูกค่ะ ทุกวันนี้ก็ยังคิดค่ะ
คำถามคือรับได้ไหมที่เราต้องเปรียบเทียบไปตลอดชีวิตแบบนี้
ค่ะ
แล้วถ้าเขาทำพลาดอีกอะกับคนอื่นที่ไม่ใช่คนนี้ แล้วเขาก็รู้ว่าทำพลาดขนาดนี้เรายังอยู่กับเขาเลย เขาจะสำนึกไหม
ค่ะ
สำนึกตอนนี้แล้วสำนึกได้อีกนานแค่ไหน อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องคิด แต่ว่าอย่าลืมนะครับคุณลิสา ถ้าคิดนานก็เสียเวลาชีวิตเรา ถ้าคิดนานบางทีอาจจะลืมไปแล้วว่า เฮ้ย มันผ่านมา สาม ปีแล้วนะ กับความสับสนนี้ มันผ่านมา ห้า ปีแล้วนะ กับความสับสนนี้ ทุกเวลาที่มันเลยไปครับ อายุเรามากขึ้นตลอด ลดโอกาสในการที่เราจะหาแฟนใหม่ได้ไปเรื่อยๆ ผู้หญิงไม่ได้เหมือนผู้ชายนะครับ ที่แบบว่าอายุ สี่สิบ ยังหาแฟนเด็กๆได้ไม่ได้ยากเท่าไหร่
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยคิดว่าจะอยู่เป็นโสดไปตลอดไหม ถ้าเลิกกับคนนี้ไป
ก็คงไม่ค่ะ
ก็ไม่ถูกไหมครับ เราก็อยากจะหาใครสักคนหนึ่ง เราคิดว่าการหาใครสักคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าคลิกกัน โอเคกัน มันง่ายไหม
คือ ณ ตอนเนี้ยนะคะ ด้วยมุมมองของตัวเองว่าแบบคงจะหาได้ยาก
อือหือ พอตัวเองคิดว่าหาได้ยากเนี่ยครับ แล้วเราอายุ สามสิบห้า แล้วอะ เราจะเจอคนที่เรารู้สึกใช่คลิก หรืออยากสร้างครอบครัวเขาอะภายในระยะเวลาเท่าไหร่ แล้วตอนนั้นเราอายุเท่าไหร่ ไม่ใช่ สามสิบห้าแน่นอน
อือฮึ
อาจจะไม่ใช่ สามสิบหกอาจจะไม่ใช่
ค่ะ
สามสิบเจ็ด อาจจะ สามสิบแปด สามสิบเก้า ยิ่งอยู่ไปยิ่งกินเวลา
ค่ะ
สมมติเลิก สามสิบห้า ตอนนี้ไปได้ สามสิบเก้า หรือถ้าตอนนี้ยังคิดไม่ได้ไปเลิกตอน สามสิบเก้า ไปได้ตอน สี่สิบสาม สี่สิบสี่ หรอ ถูกไหม เวลาของเรามันเดินไปเรื่อยๆครับ เราต้องชัดเจนกับตัวเองก่อนว่ากับคนคนนี้เรารับได้ไหมหรือไม่มีวันรับได้ ตอบแบบซื่อสัตย์กับตัวเองครับ ถ้าเรารับได้คือเราจะต้องไม่ทุกข์กับเรื่องนี้อีก ต้องไปคุยกับตัวเองครับ แล้วก็ตัดสินใจจะมีคนใหม่หรือจะไม่มีคนใหม่อะไรยังไงครับ
อ๋อ โอเค
ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตเนาะ แต่ว่าตอนนี้เราต้องตัดสินใจกับสถานการณ์ตรงนี้ก่อน
ค่ะ
อืม แต่ผมเชื่อว่าคุณลิสารับไม่ได้หรอก เพราะว่าจะมีปัญหาพวกนี้เข้ามาอีกเยอะให้เปรียบเทียบ
โอเคเข้าใจค่ะ
ได้ ได้คำตอบไหม แล้วมีความคิดเห็นยังไงครับ
คือเหมือนคำตอบเราก็พอจะรู้อยู่ในใจอะค่ะว่าในระยะยาวก็คงไม่น่าจะรอด คือตอนเนี้ยมันยังรู้สึกแบบหลุดพ้นจากตรงนี้ไม่ได้ คือมันยังก้าวออกจากตรงนี้ไม่ได้ อย่างเงี้ยค่ะ
ยิ่งอยู่นานยิ่งเลิกไม่ได้ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ผมเชื่อว่าถ้าตัดสินใจเร็วอะยังคงมีโอกาสอยู่อีกเยอะ อายุ สามสิบห้า เราก็ยัง ยังโอเคอะ
ค่ะ
เนาะ ไปตัดสินใจดูครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับสำหรับใครครับที่เจอปัญหาชีวิตหนักๆแบบนี้นะครับแล้วก็รู้สึกว่าไม่รู้จะปรึกษาใครดีไม่รู้ว่าใครช่วยเรื่องนี้ได้บ้างนะครับอยากปรึกษาผู้เชี่ยวชาญและอยากให้เรื่องนี้เป็นความลับไม่อยากให้ใครรู้คุณสามารถทักปรึกษาผมแบบส่วนตัวได้ที่ ไลน์ แอท chong charis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้นะครับแล้วพบกันครับก็สำหรับใครนะครับที่อยากโทรปรึกษาหน้าไมค์แบบนี้นะครับพบกับรายการ The Love Radio ได้ทุกวันอังคารพฤหัสเวลา สองทุ่มถึงสี่ทุ่มนะครับใครที่อยากโทรปรึกษาหน้าไมค์เรื่องความรักนะครับห้ามพลาดแล้วพบกันครับผม Chong Charis ครับ